คุณลูกค้ารู้ไหมคะว่าน้ำมันเครื่องมีวันหมดอายุหรือไม่ น้ำมันเครื่องส่วนใหญ่จะไม่ระบุวันหมดอายุนะคะ แต่จะระบุวันที่ผลิตไว้ข้างแกลลอนค่ะ โดยน้ำมันเครื่องส่วนใหญ่ที่ยังไม่เปิดใช้งานนะคะ จะมีอายุประมาณ ห้า ปี แต่น้ำมันเครื่องจะต้องถูกจัดเก็บไว้ในที่ที่เหมาะสม น้ำมันเครื่องถึงจะมีประสิทธิภาพที่สมบูรณ์ค่ะ ส่วนน้ำมันเครื่องที่เปิดใช้งานแล้วแต่ยังใช้ไม่หมด จะมีอายุการใช้งานได้ไม่เกิน หนึ่ง ปีนะคะสามข้อสังเกตน้ำมันเครื่องที่หมดอายุ หนึ่ง สังเกตจากวันผลิตข้างแกลลอนโดยส่วนใหญ่น้ำมันเครื่องจะมีอายุการใช้งาน ห้า ปีหลังจากวันผลิต สอง น้ำมันเครื่องจะมีสีที่เปลี่ยนไปกลายเป็นสีขุ่นเข้ม แตกต่างจากสีของน้ำมันเครื่องที่ยังไม่หมดอายุค่ะ สาม ลักษณะน้ำมันเครื่องที่ดีต้องมีความใสและโปร่งแสง และต้องไหลโดยมีความหนืดคงที่อย่างสม่ำเสมอค่ะ คลิปนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆจากศูนย์ฟอร์ดดอนเมืองของเรานะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือนัดหมายเข้าเช็คระยะ สามารถนัดหมายได้ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะฟอร์ดดอนเมืองยินดีให้บริการค่ะ